สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆค่ะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งการงานจะรุ่งโรจน์ค่ะ การเงินช่วงกอบโกยผลค่ะ สายเป้ยตัวพ่อตัวแม่ค่ะ คู่บุญ คู่ส่งเสริม คู่สนับสนุนนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะสำหรับชาวพิจิกในเดือนกันยายนนั้นนะคะ จะมีความโชคดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากินเหล่านี้ค่ะ การงานจะดีมากค่ะ มีความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะผลักดันอะไรอยู่ก็ตามค่ะ จะเกิดผลที่ดีตอบกลับมาค่ะ งานเอกสาร การเจรจา การติดต่องานนะคะ การค้าขาย การดีลงาน การเสนอไอเดีย จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ จะมีคนให้การสนอกสนใจค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาค่ะ ให้การอุปถัมภ์อุ้มชูนะคะ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานนะคะ จะได้พบเจอกับงานที่ตัวเองชอบแล้วล่ะค่ะ อยากจะทำนะคะ และยิ่งคุณกล้าที่จะเข้าหาค่ะ เข้าไปขอความเมตตานะคะ ยื่นเอกสารยื่นใบสมัครนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับตอบกลับมาค่อนข้างที่จะสูงมากค่ะ หรือเป็นงานอิสระค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตามค่ะ จะพบช่องทางใหม่ๆในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองนะคะ แม้กระทั่งการงานที่ทำอยู่เองก็ตามค่ะ จะมีการขยับขยายพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลอีกนะคะชาวพิจิกคะ บางท่านมีธุรกิจมีงานทำนะคะ สองอย่าง สามอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเฉพาะงานเสริมงานรองนะคะ งานที่คิดที่เริ่มทำใหม่ๆ จะมีความโดดเด่นมากค่ะ มีโอกาสเข้ามานะคะ มีเพื่อนมีคนใกล้ชิดค่ะ มีคนมาชักชวนไปทำนั่นทำนี่นะคะ เป็นเหล่าญาติๆค่ะ คนที่อยู่ใน connection ของคุณนั่นแหละค่ะ สภาวะแวดล้อมรอบๆตัวค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ มีคนรักใคร่เอ็นดูค่ะพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนและก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะ งานจะมีมากค่ะ โอกาสจะเข้ามาเยอะนะคะ เป็นโอกาสดีๆด้วยนะคะ เป็นนาทีทองเข้ามาค่ะ แต่ยังมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกนะคะ โอกาสจะมีเข้ามาค่ะ บางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงหน้าคุณนั่นแหละค่ะ แต่ชาวพิจิกนะคะ ต้องเพิ่มความกล้าสักหน่อยนะคะหรือกำลังคิดไต่ตองอะไรอยู่บางอย่างนะคะ หรือยังไม่จริงจังอะไรกับบางอย่างที่ทำอยู่นั่นแหละค่ะ จริงจังไม่พอนะคะ ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามค่ะ ที่มาจากปัจจัยหลายด้านนะคะ มีผลกระทบส่งผลถึงเรื่องของงานเข้ามาด้วยนะคะ ชาวพิจิกคะต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะสาเหตุที่มาจากคนอื่นเป็นหลักๆนั่นแหละค่ะ เดือนนี้อย่าไปคิดมากจนเกินไปกับเรื่องของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกนะคะ การที่จะไปใส่ใจคนอื่น แต่ว่าการที่จะไปใส่ใจคนอื่นมากซะจนเกินไปค่ะ ไม่ค่อยดีหรอกนะคะ แต่สิ่งต่างๆรอบๆตัวคุณนะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างรอให้คุณไปจัดการอยู่ค่ะ ต้องใช้เวลาแก้ไขอยู่นะคะ แบ่งเวลาให้เป็นก็แล้วกันค่ะ ถ้าไปเน้นเรื่องของคนอื่นมากจนเกินไปค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณซะมากกว่านะคะ โชคลาภโอกาสดีๆมีอยู่แล้วค่ะ ความสำเร็จจะอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ให้ฝืนๆทำไปนะคะ ตั้งอกตั้งใจไขว่คว้ามาให้เป็นของเรานะคะ ความรักจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนในเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ บางคู่ที่อยู่ด้วยกันดี เป็นคู่บุญ คู่สนับสนุน คู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะ สภาวะในการงานเดือนนี้จะมีความเจริญก้าวหน้า และจะสำเร็จมากนะคะ แต่หากความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะไม่ค่อยถูกทำนองคลองธรรม ความสัมพันธ์ไม่ดีไม่ชอบ ไม่อยู่ในจารีตประเพณีพวกนี้นะคะ มักจะมีปัญหาเข้ามาให้ได้แก้ค่ะ ซึ่งส่งผลถึงเรื่องงานด้วย ความสัมพันธ์ไม่ดีเหล่านี้นะคะ จะทำให้เสียทั้งงานเสียทั้งเงินด้วยนะคะ แต่หากเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ ยอมเสียเปรียบบ้าง คุณก็จะได้อะไรตอบแทนกลับมาที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ จงรักษามิตรภาพดีๆเอาไว้นะคะ คนเหล่านี้ connection เหล่านี้ล่ะค่ะ จะเป็นตัวดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ และอีกอย่างค่ะ ต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะ จะทำอะไรก็อย่าเกินหน้าเกินตาใครๆ ทั้งคนใกล้ชิด คนรอบตัว คนรอบข้างนะคะ ได้ผลประโยชน์อะไรมาก็ต้องแบ่งปันกันค่ะ อย่าเอาคนเดียวนะคะ มีชื่อเสียง มีหน้าตา มีเครดิตทางสังคม แบ่งปันกันด้วยนะคะ ให้เพื่อนร่วมงานคนในทีมด้วยนะคะ พยายามทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ รักษาทีมเวิร์กเอาไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างค่ะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างค่ะ ขอให้คุยกันด้วยเหตุและผลค่ะ ด้วยความเข้าใจกันนะคะ ให้ยึดงานเป็นหลักสำคัญค่ะ ให้ยึดส่วนรวมเป็นหลักนะคะ คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ จะผิดหรือถูกยังไงก็ตามค่ะ ขอให้ใจกว้างเหมือนมหาสมุทรค่ะ ต้องรับให้ได้และตัดสินใจให้ดีนะคะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับทีมงานของคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีหัวหน้าเจ้านายหรือตำแหน่งใกล้เคียงกันนะคะ ขอให้ระมัดระวังการทำงานแบบข้ามหน้าข้ามตากันสักนิดนึงนะคะ จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามค่ะ จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขานะคะ ไม่พอใจคุณอยู่นั่นละค่ะ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ตามนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดนะคะ ใจคนนั้นนะคะ ยากยิ่งอย่างถึงค่ะ เขาคิดอะไรอย่าไปคิดแทนคนอื่นนะคะ บางสิ่งบางอย่างปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านไปนะคะ จะดีกว่านี้นะคะ เข้าไปช่วยเหลือผิดที่ผิดเวลานะคะ ไม่ได้คำขอบคุณนะคะ แต่จะได้คำว่าเสือกมาแทนนะคะ บอกตรงๆไปเลยนะคะ ภาพรวมนะคะกันยายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะแห่งการกอบโกยผลประโยชน์ค่ะ ช่องทางที่มีเข้ามาจะเล็กๆน้อยๆยังไงก็ตามค่ะ ก็ถือว่าโอกาสเลยนะคะ รับเอาไว้ทำเอาไว้นะคะ จะเป็นการดีมากกว่าเลยนะคะ มาแยกย่อยไปอีกนะคะ วันที่หนึ่งถึงห้าค่ะ ต้องระมัดระวังปากเสียงกับคนใกล้ตัวค่ะ โดยเฉพาะนะคะกับคู่ครองคนรักนิดนึงนะคะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมานี้นะคะ ปัญหาในลักษณะงอนง้องอแงงองแงงนะคะ จะมีปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้นนะคะ งานกำลังดีค่ะ งานกำลังเข้าที่เข้าทาง อย่าให้เรื่องส่วนตัวเข้ามาทำให้เสียเลยนะคะ ต้องแยกแยะให้ออกนะคะ เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว เรื่องงานคือเรื่องงาน อย่ามาปนกันนะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบนะคะ ช่วงนี้ยังจุกจิกกับภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวอยู่ค่ะ งานเอกสารหรือการทำสัญญาค่ะ การลงนามอะไรก็ตามค่ะ ต่างๆนานาเหล่านี้ล่ะค่ะ ยังคงต้องใช้ความพยายามอยู่ค่ะ ยังคงต้องผลักดันอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะ การงานจะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ หลายท่านกำลังคิดโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จะได้เริ่มต้นในช่วงนี้ละค่ะ เริ่มงานใหม่ เริ่มต้นโครงการ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆกันในช่วงนี้นะคะ กลางเดือนนะคะ ช่วงวันที่สิบห้าผ่านไปแล้วค่ะ การเงินการทองจะดีมากค่ะ จะมีโชคมีลาภในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องมีกำไรขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือค่ะ คอย support คอยสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ หายห่วงได้เลยนะคะ การเงินนี้คล่องมากค่ะ ถึงแม้อาจจะมีรายจ่ายนะคะ แต่รายรับเข้ามาดีเช่นกันนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ เข้ามาเดือนกันยายน ความสำเร็จมาแรงมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาซะก่อนนะคะ เรื่องของการผิดทำนองคลองธรรมเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีเข้ามาชีวิตจะรุ่งโรจน์มากนะคะ โดยเฉพาะการงานนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนประเด็นการเงินนั้นนะคะ รายรับรายได้ยังถือว่าดีอยู่ค่ะ ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ ยังมีช่องทาง ยังมีวิธีหาเงินนะคะ สร้างรายรับรายได้ มีเคล็ดลับดีๆในการสร้างรายรับรายได้ให้คุณเป็นอย่างดีอยู่นะคะ ย้ำเลยนะคะ ต้องทำถึงจะได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทำ ไม่รับโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ ไม่ไขว่ไม่คว้านะคะ โอกาสจะหลุดลอยไปแบบไม่รู้ตัวค่ะ บอกไว้เลยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกลังเลลังเลอยู่นะคะ หรืออยากจะทำหรือไม่อยากจะทำอยู่นั่นแหละค่ะ มีความไม่ต่อเนื่องกันอยู่นะคะ ก็ฝืนๆใจเอาไว้หน่อยนะคะ พวกรายจ่ายในลักษณะนี้นะคะ ยังคงมีอยู่ค่ะ สายเป้ยตัวพ่อตัวแม่ค่ะ เป้ยให้กับตัวเอง เป้ยให้กับคนรอบๆข้างคนอื่นๆนั่นนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ถ้าชอบใครรักใครหลงใครนะคะ ตัวและใจนะคะ ให้หมดค่ะ ใจบุญสุดๆนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่พอกลางๆเดือนค่ะ ถึงจะเริ่มมีความกังวลค่ะ จะมีการวางแผนที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีความกังวลใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนี้ละค่ะ ในช่วงกลางเดือนนะคะ เพราะรายรับนะคะ บางช่องทางที่คาดหวังเอาไว้นะคะ อาจจะมีความคาดเคลื่อนล่าช้าออกไปค่ะ หรือไม่ได้ตรงตามเป้า แต่ยังไงยังไงก็ได้มาแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ มาด้านความรักกันนะคะ ความรักยังถือว่าดีอยู่ค่ะ คนโสดจะมีโอกาสได้พบรักค่ะ เจอคนถูกอกถูกใจจากการเดินทางค่ะ จากการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานค่ะ อาจจะได้พบเจอกันโดยบังเอิญบังเอิญนะคะ เจอรักในที่ทำงานนั่นล่ะค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้ายังมั่นคงต่อกันดีอยู่ค่ะ ถือจารีตประเพณีเก่าค่ะ อยู่ในศีลกินในธรรมนะคะ ยังมีความมั่นคงให้แก่กันและกันอยู่ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แม้อาจจะมีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆในเรื่องของความฟุ้งซ่านในด้านจิตใจค่ะ แฟนไม่รัก แฟนไม่ค่อยใส่ใจ ไม่เหมือนเดิมเลย คิดเองค่ะ มโนไปเองทั้งนั้นเลยนะคะ วิธีแก้คือนะคะ คุยกันให้เยอะขึ้นค่ะ มีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ประคับประคองใจกันไปค่ะ ดูแลความรู้สึกกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคู่นะคะ ห่างไกลกันค่ะ ก็คิดฟุ้งซ่านไปกันใหญ่ค่ะ สมองว่าไงล่ะคะ ชอบมโนนั่นนี่โน่นนะคะ จินตนาการเต็มหัวไปหมดนั่นละค่ะ แต่ชาวพิจิกนะคะ ยึดความดีเป็นที่ตั้งค่ะ มีความรักดีๆอยู่ค่ะ ถึงแม้บางครั้งนะคะ ใจก็เกเรอยู่บ้างละค่ะ เน้นนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ถึงแม้ลึกๆนะคะ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ยังมีเหตุการณ์วันๆให้คิดถึง ตั้งสตินะคะ พ่อคนหล่อแม่คนสวยนะคะ สติค่ะสติ ขอให้มั่นคง ให้มากๆนะคะ อย่าหลงไปกับสิ่งยั่วยุค่ะ สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะคะ ถึงแม้ว่าอยากจะไปก็ไปไม่รอดหรอกนะคะ หันกลับมาเติมความรัก เติมความสัมพันธ์ให้กับคนที่อยู่ข้างๆจะดีมากกว่าค่ะ ให้คิดถึงวันที่ให้คำมั่นสัญญานะคะ วันที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันค่ะ วันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ หนักแน่นเข้าไว้นะคะ อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ดีๆนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ที่หัวใจเกเรค่ะ ขอให้มั่นคงและหนักแน่นเข้าไว้นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ความเจ็บป่วยหนักๆนี้นะคะ ยังไม่มีนะคะในเดือนนี้ค่ะ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายที่เกิดจากอุบัติเหตุอยู่นะคะ จะเดินไปไหนมาไหนนะคะ หรือจะทำงานนะคะ ทำกิจกรรมอะไรก็ตามค่ะ อย่าประมาทไปนะคะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์นะคะ อาจจะได้ผ่าตัดค่ะจากของมีคม หรือบาดเจ็บจากของแหลมคมทิ่มแทงนะคะ อะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ ยังมีอยู่นะคะ จุดนี้นะคะก็ขอให้เฝ้าระมัดระวังกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ เรามาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพิจิกคะ ถ้าความรักดีการงานและการเงินจะดีตามมาด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ประคับประคองกันให้ดีๆนะคะ รักษาดูแลความรักดีๆเอาไว้นะคะ ขอให้การงานมีความก้าวหน้ามั่นคงค่ะ มีการงานที่ดีนะคะ แล้วก็ทำนะคะ ให้ได้พบเจอกับคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือค่ะ เข้ามาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้มีโชคลาภนะคะ เงินทองก็ขอให้มั่งมีค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ ขอให้ปังๆ ขอให้รวยๆ ขอให้สวยๆหล่อๆนะคะ มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังค่ะ ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของชาวราศีพิจิกกันค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันก่อนนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะ ยังต้องเฝ้าระมัดระวังกันอยู่นะคะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงอยู่นะคะ ยังมีอีกโรคหนึ่งก็ฝีดาษลิงนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ ยังระบาดอยู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาเมืองไทยแล้ว เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป บ๊ายบายค่ะทุกคน